มาจ้าสวัสดีค่ะ พบกับพี่นิด Channel อีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะพี่นิดกะสิมาอัดคลิปนะคะ กินนะคะ กินส้มตำก็ขนมจีนพี่น้องนะคะก็เลยหาผัก บ่มีกุ้งบ่มีหมึกดอกเด้อพี่น้องนะคะ งบพ่อก็มีอยู่แค่นี้นะคะ แต่ วันนี้นะคะพี่นิดจะเป็นสายกินที่ ในช่อง YouTube เนาะที่ไม่เหมือนใครอย่างหนึ่งค่ะ เราจะมาให้ความรู้เนาะ เกี่ยวกับสายความคิดให้แรงบันดาลใจจ้ะนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะไปจับโทรศัพท์หรือเราจะไปอาบน้ำแปรงฟันนะคะ ให้เรานั่งสงบจิตก่อนนะคะ เหมือนนั่งสมาธิก็ได้สัก5 นาที10 นาทีก็ได้นะคะ ตื่นก่อนเวลานิดนึงนะคะ แล้วทีเนี้ยนะ ให้ ทุกคนค่ะนะ ขอบคุณตัวเองค่ะนะคะ ขอบคุณสมองนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณหูนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณผิวนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณหัวใจนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณแบบนี้ค่ะ ขอบคุณขานะ ฉันรักเธอนะ แล้วรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยสุขภาพดีนะคะ แล้วก็พูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามีความสุขค่ะ ทุกย่างก้าวของเรานะคะ เน้นความสุขค่ะ ต่อให้เกิดอะไรขึ้นนะคะ เราจงยิ้มนะคะ แล้วก็ ทำปรับจิตปรับใจให้เรามีความสุขให้ได้ค่ะนะคะ เชื่อว่าทุกคนนะคะ อยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะมีแต่มีความสุขและโชคดี การมีความสุขนั้นคือความโชคดีของตัวพี่นิดเองค่ะนะคะ ณ อดีตที่ผ่านมาค่ะ ก่อนที่ยังไม่รู้จากการคิดแบบนี้ค่ะ เราเคยโห สุดยอดแล้วกันไม่อยากจะพูดถึงมันค่ะนะคะ คือเราจิตตกก็ว่าได้ค่ะนะ แต่ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เรามองหาค่ะว่าเราจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ แต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที แต่พอเรามารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะเรามีความสุขได้ เราก็มามองหาอีกทีนึงการที่เราจะเป็นมนุษย์ใช่ไหม เราอะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แค่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับทุกคนได้มีความสุข แต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ต้องทำเองคือการไขว่คว้าหาสิ่งที่ตัวเองปรารถนา เหมือนพี่นิดอะ อยากมีความสุขจริงๆแหละ เราคิดอยู่เราให้ความรู้ให้อะไรในช่อง YouTube เยอะแยะ แต่เราเฮ้ย เราก็มองหาว่าทำอะไรวะที่แบบ มัน ง่ายๆสบายๆไม่ต้องยากมามากมาย ปกติพี่ก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองอยู่แล้วค่ะทุกคน ปกติเราจะมาเป็นสายกินเฉยๆเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะเรามาสายความรู้ เพราะว่าพี่มีประสบการณ์ในด้านการขายของออนไลน์ ขายดีขายเป็นนะเนาะ ก็สามารถแนะนำให้ได้นะคะ เคล็ดลับในการหาเงินนะคะ บนโลกออนไลน์ค่ะนะคะ นี่แหละการทำช่อง YouTube นะคะ ทุกคน มากินไปด้วยกัน อยากทำช่อง YouTube ไหมคะนะคะ ให้ไปเรียนรู้กับอาจารย์เสกสรรหรือใครก็ได้ search ดูในช่อง YouTube นะคะ อ่ะนะคะพี่นิดก็ไปเรียนรู้กับอาจารย์เสกสรรนะคะถ้าส่วนมากขอบคุณอาจารย์มาก แล้วเพิ่นก็เป็นคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยจ้ะนะคะ เพิ่นก็พี่นิดก็มาได้เก่งก็ไผเด้อพี่น้อง แต่ถ้าเราไม่บอกให้ตัวเองเก่งค่ะ เราจะไม่มีเขาเอิ้นหยังเจ้าเคยเป็นคนไม่มั่นใจตัวเองไหมนะ ถ้าเป็นคนบ่มั่นใจในตัวเอง เราต้องบอกให้ตัวเองเก่ง ฉันมั่นใจในตัวเองมาก เพราะว่าเห็นว่าคนที่เขาจะประสบความสำเร็จได้จริงๆค่ะนะคะ เขาบ่ได้อวดเก่งเด้เก่งหมายความใจคำว่าเก่งไหมทุกคน คือความสามารถอะ ที่เขาอะมีอะ ที่เขาทำได้อะ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่แหละ เรา หาเงินบนโลกออนในช่อง YouTube ทำยังไงนะหนึ่งค่ะทำช่อง YouTube ก่อนสมัครแบบหลังบ้านนะคะ มี Google AdSense นะคะ ก็ไปศึกษาทุกอย่างเลยนะคะ ว่า ทำแบบไหนนะคะ การทำช่อง YouTube ก็ ทำ แนวกินก็ได้ เกี่ยวกับการกินก็ได้ เกี่ยวกับให้ความรู้ก็ได้ หรือเกี่ยวกับการทำกับข้าวก็ได้ หรือการอยู่กับลูกที่บ้านเราอ่านคลิป เล่นของเล่นกัน ให้แง่คิดดีๆ กับคนที่เข้ามาดูก็ได้ค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นลองไปดูช่องน้องบีมก็ได้อะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะมีการเล่นกับลูกอย่างนี้อย่างนี้ เขาทุกวันนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมคลิปก็ส่วนมากก็จะอยู่ในบ้านนะ อะไรเงี้ยก็ปลูกผักปลูกอะไรบ้างอัดคลิปเล่นของเล่นกับลูกอาบน้ำกับลูกบ้างอะไรเงี้ย คือทำได้แต่ช่วงทำใหม่ๆมันอาจจะยังไม่มีคนดู แต่ว่าทำแนวนี้จะมีคนดูเยอะนะเราแชร์เข้ามา Facebook ก็ได้เผื่อมีกัลยาณมิตรที่เขาเห็นเข้าใจดีก็อาจจะกดให้เราก็ได้อะไรเงี้ยทุกคนให้เราคิดบวกเข้าไว้สิ่งที่เราทำเนี่ยจะมีคนสนับสนุนเราแน่นอนค่ะ ก็ให้คิดแบบนี้ค่ะ และพอเราปรับจิตปรับใจตัวเองพูดแต่สิ่งให้ตัวดีดีๆกับตัวเองขอบคุณที่ทำให้ฉันมีความสุขขอบคุณที่ทำให้ฉันโชคดีขอบคุณที่ทำให้ฉันค้าขายดีขอบคุณเงินทองไหลมาเทมา ขอบคุณลูกค้าของฉันที่รักฉันมากขอบคุณผู้คนมากมายที่ไม่รู้จักทั้งนั้นมาสนับสนุนฉันให้ เพจของฉันให้ YouTube ของฉันให้ TikTok ของฉันโด่งดังขึ้นทุกวันนะคะ ให้ยอดขายของฉันถล่มทลายขึ้นทุกวัน ไม่มีใครเข้ามาชมเราหรอกค่ะมีแต่ตัวเรานี่แหละที่ต้องชื่นชมตัวเองค่ะแล้วพูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้วรู้สึกว่าเราได้มันมาเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ลุกขึ้นมาลงมือทำ นะคะ มาด้วยไปน้องมากิน นี่แหละ ตอนเช้าเราก็ทำกันแบบนี้แค่นี้ค่ะ แล้วเราจะมาทำอะไรเราก็มาเลยขาย ไปทำงานจะได้สบายใจให้เจอแต่กัลยาณมิตรดีๆ เพื่อนร่วมงานทั้งนั้นแล้ว ทอดบะหมี่กัดน้องเอ้ย ขม ทีนี้ก็เป็นแม่บ้าน เลี้ยงลูกอยู่บ้าน นอกจากเลี้ยงลูกเขาก็หาแนวเฮ็ดนี่ล่ะ เฮ็ดหยังก็ได้มันมีความสุขแหม อยากมีความสุขเข้าใจปะ มันก็อยากได้ เราต้องมีความสุขเดี๋ยวเงินก็มาเอง ผู้ใดเห็นไหมล่ะ กินแต่ผัก สำหรับใครนะคะ ที่ไม่ชอบกินผัก แม้แต่ผักอะไรก็ไม่ชอบกิน แล้วเกิดปัญหา กับระบบขับถ่าย ลำไส้สกปรก ขับถ่ายยาก กินตัวนี้ ก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาเจ้าบางคนเพิ่นคือบ่มักกินผัก พี่นิดเคยมีลูกค้า เพิ่นบอกเพิ่นบ่เอาเลยผัก เพิ่นก็เลยมาซื้อแอปเปิลมากิน เพิ่นก็ได้มากลับมาขอบคุณเฮาเด้ มันกินแล้วมันขี้ดีอีหลี ผักขม มันคือบ่หอม <laughs> มันชื่อว่าผักกาดหอมมันคือขมเนาะ เอาไปเบิ่ง เนี่ยตัวช่วยดูแลระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหาร ดูแลสุขภาพผิว พอลำไส้สะอาดแล้วทีเนี้ย ผิวพรรณก็จะดี สุขภาพก็จะดีบำรุงหัวใจบำรุงสมอง ลำไส้สะอาด เรื่องการเผาผลาญ ทานมากทานน้อยก็ขับออกเยอะ ขับออกเยอะดีจริง ซองเดียวก็เห็นผลแล้ว แต่สำหรับใครที่อยากผอม ให้ใจเย็นๆ นาทีนี้ขายให้คนที่อยากหายจากอาการ ท้องผูกก่อน ส่วนเรื่องผอม จะดูแลกันทีหลัง มาเอาดีท็อก ไปล้าง อุจจาระตกค้าง10 กิโลออกก่อนพี่น้อง ปากจะได้หายเหม็น โตจะได้หอม ผู้ใดมีกลิ่นโต มาเอาไปกิน49 บาทนึง ถูกๆนึง จ่ายเนี่ย จ่ายดูแลตัวเองอ่ะ พอล้างลำไส้แล้ว เอาไปเอามา น้ำหนักมันจะลด โดยอัตโนมัติ แต่ส่วนผอมอ่ะใช้เวลา กินมาทั้งชีวิตแล้ว จนน้ำหนักขึ้นหลาย พวกเจ้าก็ใจเย็นๆอยากผอม รอบแรก ที่เป็นนี่กินแอปเปิลดีท็อกเนี่ย กินตั้ง4-5 เดือน 6 เดือนค่อยผอม แต่ว่าอันกินน้ำอัดลมมาผอมได้เจ้า มันก็สิป่องขึ้นมาอยู่หั่นล่ะ ห่าลางคนเขาลดน้ำหนักเขาหนักหลายๆนี่ เขาเจ้าใช้เวลาเป็นปี ก็มี บวกกับการคุมอาหารออกกำลังกาย คนที่เพิ่นหนักหลายอีหลีอ่ะ ค่อยผอมเขาใช้เวลาโดน มีวินัยพร้อม เพื่อไหม พี่นี่จะขายของให้ลูกค้าติพี่ไม่ได้เหรอ เพราะว่า เราจะไปเรียนรู้ตลอด เหมือนการโยโย่เหมือนกัน พี่นี่ไปศึกษานะ ขายแอปเปิลดีท็อกเนี่ย ช่วงที่พี่ขายดีเนี่ย จนพี่กลับมาขายอีก เนี่ย พี่จะไปศึกษาเลยว่า คำที่เขาพูดกันว่าโยโย่มันคืออะไร เขามาบอกว่า ไม่ได้เป็นเพราะยา เป็นจากพฤติกรรมของคนเราเนี่ย ระหว่างในการกินยาก็ไม่คุมอาหารอะไรเลย พอเลิกทาน พอน้ำหนักลด มันก็กลายเป็นโยโย่ เป็นคำพูดที่เราพูดกันเอง ทั้งที่ไม่ใช่หรอก เป็นจากพฤติกรรมของตัวเราเองนี่แหละ ที่กิน แล้วก็ไม่ได้คุมอาหารเลยว่าไม่เลือกกินอาหารว่าอันนั้น มันบำรุงร่างกายเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย พี่จะ ไม่พูดคำว่าอ้วน แค่พี่เข้าใจ พี่จะขายเฉพาะเกี่ยวกับ คนที่อยากหายจากอาการท้องผูก พอ ถ้าอยากขับถ่ายดีอ่ะ มาเอาไปกิน 49 บาทเอง เน็ตกับบ่มีพี่น้อง อัดคลิปไปก่อน เดี๋ยวจบคลิปนี้กัน สิอัดใหม่ เพราะว่ายาวบ่ได้ มันสิลั่นซ่า ไปแล้วเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพ้อคลิปสอง มันยาวบ่ได้ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่มา สนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ สั่งซื้อสินค้าให้เด้อพี่น้อง